อุ้ย2,400เออเฮียขึ้นมาหน่อยมา โอ้ยหนักที่เหลือปลามา ทัดมา สวย โอเค โอ้ยจริงไม่ได้วะ ปลามาขอปลา สวยที่ดอกเนี้ย โอ้โห ดอก 4,800
Pull it up, I'm with the gang, we taking shots off the rebound. Fucking my post, this ain't now. I've been humble too long, yeah. Tell them all to stay calm, yeah. Tell them all to move on, yeah. Fucking my post, this ain't now. They be lost in the sauce, yeah. Took a loss, that's your loss, yeah. Had to get my point across, yeah.
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเหมือนเดิมนะครับ กับเฮียหนึ่งล้มโต๊ะนะครับเราก็จะมาอยู่กับเว็บของกาฟ้า88นะครับวันนี้ โปรโมชั่นก็มีดังนี้เลยครับ ฝาก50รับ100นี่โปรต่างๆแล้วแต่ว่าจะเลือกอะไรครับไปเราไปเล่นเกมกันดีกว่า เพราะว่ามี PG มีเกมมาใหม่หลายเกม ทีนี้เราก็มีสูตรด้วยนะครับทางเว็บของทาง ผมเองก็มีสูตรให้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจอยากเล่น เฮ้ยเอาแปะว่ะ เอาแปะกับเกมนี้ว่ะ ใกล้จะแตกลองเทสดูดิ ของจริงก็บอกว่าแปะเนี่ย เอาแปะไม่ได้เล่นนานแล้ว เป็น40ครับ ไปกัน แปะ อุ้ยมาถึงก็เข้าฟรีเกมเลยแป๊บเดียวเอง5ตัวด้วย โอ้โหเป็น40มาดิ 10ไป สวยคูณ10พอ คูณ10พอ แป๊บเดียวแตก ตัดมา ขออย่าเกลือก็พอ ขออย่าฟรีทิ้งหมดเลยวะ ขออย่าฟรีทิ้งก็พอ เชี่ยฟรีทิ้งหมดเล ยวะ ชิบหายแล้วไง โอ้ยฟรีคิกหมดเลย โอ้โหไม่แตกแม่งฟรีคิกหมดเลยเย้ย แต่ว่าสูตรใช้ได้จริงกันเนี่ย อยากจะเข้าฟรีเกมเลย แต่ว่าสูตรก็ของจริง ก็ของจริงก็ของจริง ปามา เฮ้ยได้อยู่ตรงนี้10ไปช่องแรก เจมา ไปไปไป ไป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  สวยคอมโบไป สวยตรงนี้ จะมาหรือเปล่าไม่สักรอบหรือเปล่า เข้าฟรีเกมเฉยจะแรก scatter scatter แต่ว่าเข้าฟรีเกมแล้วแปะนอนมาอะไรเงี้ยผมว่าแตกหนักแน่ เจมา อุ้ยตัวเดียว เคมาก่อนก็ได้ เดียวมาก่อน เย้ย สี่ช่องว่ะ โอ้โหเย้ยคือจะเข้าซะแล้ว แก้มือนี่แก้มือแก้มือ แก้มือแก้มือ แก้มือหน่อยแก้มือ 10 10 เคช่องแรกว่าไง ประทัดมา ฟรีเกมหน่อยดิฟรีเกมอะแกเตอร์ แกเตอร์แกเตอร์ อุ้ยเดี๋ยวนี้360 เคต่ออีก เออได้อยู่เลย เอต่ออีก เหี้ยเราห้ามเกมไม่เข้าใช่ไหม เออมาต่ออีก ตัดมา โอ้โห3ตัว มาอยู่มาอยู่ หรือว่ามาอยู่ มาอยู่มาอยู่นะ อุ้ยตัวเดียว พอได้หรอวะ แก้มือหน่อย สัตว์เอ้ย แก้มือหน่อยละกัน โอ้โห2ตัวแล้ว โอ้โห3ตัวอีกแล้ว2ตัว น่าจะยิงตกมา3ตัวดิ มี3ตัวอีกแล้ว3ตัวตลอดเลย จะมาไหมจะมาไหม ถัดมา เจต่อ นี่มา ตัวนี้ช่องแรก ช่องแรก สวย เดี๋ยวก็ แตกดีอยู่นะผมว่า แตกอยู่ แตกดีอยู่แตกดีอยู่ โอเคมา ฉีดต่อ เฮ้ยจัดกระแพงว่ะ scatter ขอ scatter หน่อย โอ้โห3ตัวอีกแล้วเฮีย อยากว่าใจซื้อแม่งทีเดียวอะ ไหวแล้วนะ อย่าตกดำก็พอ สัตว์เอ๋ยตกดำวะ ไม่ อย่าตกดำ สวยโอเค สิบ สวย ได้อยู่มา โอ้ยเหี้ยฟรีทิ้งหมดเลย เออได้อยู่เค อุ้ย2,400เออเหี้ยเอาหน่อยมา โอ้ดักที่เหลือปลามา ทัดมา สวย เจ โอ้ยฉีกไม่ได้วะ ปลามาขอปลา สวยที่ดอกเนี้ย โอ้ยดอกนี้ 4,800มา ปลามาสิสวย สวยเคมา สวย คิวมา สวยแตกหมื่น สวยแตกพี่ แตกพี่ แตกพี่อีก8มาอีกตัวหนึ่งมา10มาก็ได้ กับ8โอ้ย เชี่ยแม่ง แตกหมื่นของจริงว่ะวันเนี้ย โอเค 13,000มาดีมาดี โอเคครับเราก็พอแค่นี้ดีกว่าครับ เราพอแค่นี้ครับแตกมา13,000ครับทีนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ